สวัสดีครับทุกคนนะครับ อ่าเดี๋ยวอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับนิกนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะครับนี่ มันก็จะเป็นเกมที่เราก็ต้องหา เพื่อนบ้านตัวจริงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมตัดต่อก่อนนะครับ แต่ผมจะบอกนะว่ากดตรงไหนก่อน อย่างแรกกดที่ตรงนี้ฮะ
กินเอง กินเยอะด้วย อยู่นู่นอ่ะ
แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดเลยครับ มันก็จะดาวน์โหลด แต่ถ้าคุณไม่อยากดูวิดีโอก็กด ข้ามได้นะครับ กดข้ามได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับว่าเล่นไง โอเค ผมก็จะ ข้ามนะครับ อันนี้ อันเมื่อกี้เรียกว่าข้ามนะ สวัสดีครับ ครับ โอเค เดี๋ยวผมดูประวัติกันนะ อยู่ชั้นสาม ชั้นหนึ่ง โอเค จมูกกลม จมูกกลม ปาก ปากมีแบบนี้ ทรงผม ต้องดูทรงผมด้วยนะฮะ
เดี๋ยวพี่กินดีกว่า นั่นนะแม่
โอ้โห ชัดเลย doppelganger
แล้วหนูรีดเสื้อเซเว่นให้หนูรีดของน้องเลยเหรอ
doppelganger ก็คือ ทุกคนจะต้อง กด
หนูรีดตั้งห้าตัวดิ
ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้
ของน้องอีก อย่างละสองสามตัว
ตรงนี้นะฮะ
เอ้ย
เป็นแบบนี้
ร้อนไหม ร้อนไหม ร้อนไหมนิก
ร้อนครับ
แล้วใครเอาน้ำมากินดีก่อน
ใช่
กินแล้วเอาไปแช่เย็นด้วย
เอาไปแช่เย็นด้วยเหรอ
อืม
เนี่ย
อะไร กับตัวแม่ เอ๊ะไม่ใช่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ แม่พ่อ
กินขนมสักแป๊บนึงนะ อันนี้ใครครับเนี่ย มีแค่นี้เหรอครับ อันนี้คุณพริชแน่เลยครับ แต่คุณพริชคราวนี้ ไม่เอามา เอามาแล้วเหรอครับ เดี๋ยวผมขอกินขนมแป๊บหนึ่ง
แล้ววันนี้แม่นอนไหน วันนี้นอนไหน นอน นอนทำแบบ
พอครับ
แล้วจะรับขึ้นมา
แล้วไปดูในเวอร์ชันลบ
จะตั้งไหนซื้อของกินหมา หาเบอร์ซีเกียวว่า ไม่น่ากินเลย ทำไม ปกติ ตอนน้ำเปล่าก็อยู่นู่นไม่มีเหรอ หนูก็เปิดแค่ขวดเดียว ไว้ผัดเปลี่ยน
ดูในเวอร์ชัน Roblox
อันนี้มันก็อยู่นี่มันไปไหน นอน
นี่คือเวอร์ชัน Roblox
งง มารู้บ้าง
มันจะมีเรื่องเดียวกับหมดในแม่ผมไม่เอาหมดในแม่เพราะว่าไม่ได้ อันนี้ก็คือ สวัสดีครับ แต่ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆนี่ครับเห็นไหมครับ มันจะมีตัวนี้มาครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนี่มันจะเป็นรูปนูแบบนี้ใช่ไหมครับดูหน้าตาครับ มันไม่ใช่แบบนี้เว้ย หนึ่งหนึ่งแปดแปดครับเพื่อโทรหาแมว นี่ครับ เหมือนเลย เจ้าหน้าที่แมว นี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นโลโก้แมวครับ อ่า
ทำไปก่อน ปีเนี้ย
นี่คือเวอร์ชัน Roblox นะฮะ
เดี๋ยวปีหน้าไม่แน่ได้ไปดูงาน
บ๊ายบายนะครับทุกคน
โอ้